นี่ก็คือน้ำตกวะภูแก้วนะครับ เป็นน้ำตกที่กำลังจะถูกลืมนะครับ แต่ก็อาจจะได้รับการฟื้นฟูในเร็วๆนี้ ที่นี่มีโขดหินเรียงรายอย่างสวยงามมากๆนะครับ แต่แอดพามาชมในหน้าแล้งนะครับ น้ำอาจจะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ช่องตาเต้งชาแนลนะครับ คลิปนี้แอดก็จะพาไปชมน้ำตกวะภูแก้วนะครับ ตำบลมะเกลือใหม่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ แอดก็ใช้ทางหลวงหมายเลข 1034 นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันที่จะไปวัดป่าภูผาสูงครับ มาง่ายๆครับ ใช้ Google Map นำทางมาได้เลย น้ำตกวะภูแก้วนี้นะครับ ก็จะถึงก่อนดงมะไฟนิดนึงนะครับ นี่แอดก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็จะอยู่ทางขวามือครับ เดี๋ยวถึงแล้วครับ เลี้ยวเข้าไป ด้านหน้านี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีป้ายชี้ไปน้ำตกครับ บริเวณด้านบนนี่นะครับ ก็จะมีการสร้างห้องน้ำใหม่ แล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นป้อมยามใหม่นะครับ หรืออาจเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ตอนนี้แอดมาชมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี 68 นะครับ ซึ่งเป็นหน้าฤดูร้อนอยู่นะครับ เป็นหน้าแล้งอยู่ แต่ช่วงนี้ก็จะมีพายุฤดูร้อนนะครับ น้ำก็อาจจะมีครับ แต่อาจจะมีไม่มาก แต่ถ้าจะให้สวยงามต้องมาชมในฤดูฝนนะครับ
Okay.
ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ
บริเวณทางเดินเข้าไปชมน้ำตกก็มีถังขยะให้ด้วยนะครับ นี่แค่ทางเดินเข้านะครับ ก็มีความรู้สึกถึงความสวยงามของธรรมชาตินะครับ มีก้อนหินมีต้นไม้แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ ช่วงนี้แมลงอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แมลงก็จะมาตอมหน้ากล้องเลยนะครับ บางทีก็เห็นเป็นภาพแมลงวิ่งหน้ากล้องครับ ไม่ใช่แมลงวิ่งนะครับ แมลงบินหน้ากล้อง
ลุ้นกันครับว่าจะมีน้ำไหมครับ มีไหมครับ
น้ำตกวะภูแก้วนี้ครับก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 6 บ้านวะภูแก้ว ตำบลมะเกลือใหม่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ และน้ำตกแห่งนี้นะครับก็จะมีต้นน้ำมาจากเขาใหญ่นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเหมาะแก่การพักผ่อนและเล่นน้ำท่ามกลางธรรมชาติครับ แล้วแอดก็จะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ ลักษณะน้ำตกที่นี่นะครับ ก็จะไหลผ่านโขดหินและลาดผานะครับ ก็ทำให้เราสามารถนั่งหรือนอนให้น้ำไหลผ่านตัวเราได้อย่างสบายครับ แต่ตอนนี้น้ำมันออกสีขุ่นเป็นน้ำป่านะครับ ต้องมาในฤดูฝนนะครับ
โอ้ย ทางด้านบนนู้นสวยครับ หาทางไปก่อน
บริเวณน้ำตกนะครับก็รอบล้อมด้วยต้นไม้และโขดหินที่สวยงามนะครับธรรมชาติมากๆ
เดี๋ยวต้องเลาะลัดป่าขึ้นไปดูน้ำตกด้านบนนะครับ
การเดินป่าแนะนำนะครับควรใส่รองเท้าเดินป่านะครับแต่วันนี้แอดไม่ได้เตรียมตัวมาใส่รองเท้าแตะนะครับก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเดินลำบากนิดนึง
ธรรมชาติมากๆ
ถ้าใครจะมาพักผ่อนช่วงนี้นะครับควรเตรียมน้ำดื่มและอาหารมาด้วยนะครับเพราะข้างบนช่วงนี้ยังไม่มีขายนะครับก็ยังไม่เปิดเป็นฤดูท่องเที่ยว
นี่เลยครับตรงนี้ครับ จุดนี้จะสวยหน่อย พอมีน้ำให้เห็น
ตรงนี้ก็มีหลุมนะครับหรือเขาเรียกว่าโบก
นี่
ตรงนี้นะครับถึงน้ำจะน้อยนะครับแต่กระแสน้ำก็แรงมากครับถ้าเป็นหน้าฝนนี้อย่าเข้าใกล้นะครับอาจจะพัดเพื่อนๆไปเลยครับ ช่วงที่น้ำตกจะสวยนะครับก็อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมนะครับใครอยากสัมผัสความสวยงามควรมาช่วงนั้นนะครับแต่ตอนนี้แอดก็พามาชมในหน้าแล้งหน้าร้อนก่อนครับ
มีหลายชั้นมากๆเลยนะครับ น้ำตกวะภูแก้ว นู่นยาวไปถึงด้านบนครับ แอดจะพาเดินขึ้นไปถึงหรือเปล่า เดี๋ยวพาเลาะไปอีกนิดนึงนะครับ ชมด้านบน ธรรมชาติมากๆครับเลาะไปได้เรื่อยๆครับ
มีแมลงมาตอมหน้ากล้องเยอะมากใครมาก็ระวังแมลงเข้าตาด้วยนะครับใส่แว่นก็ดี การที่มีแมงมาตอมหน้ากล้องนี้นะครับก็สวยคลาสสิกอีกแบบนึงนะครับก็เหมือนสารคดีโบราณเลยนะครับฟิล์มเหมือนฟิล์มหนังโบราณนะ ถ้าน้ำไม่ขุ่นสีเหมือนน้ำป่าแบบนี้นะครับก็ถือว่าจะเป็นน้ำที่น่าเล่นนะครับก็ต้องมาในช่วงฤดูฝนนะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ครับก็โดยไม่ทิ้งขยะและไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับถ้าน้ำใสครับเหมาะกับการนอนแผ่เล่นน้ำ
Wow.
ลุยต่อไปด้านบนอีกสักนิดครับเผื่อจะสวยงามกว่านี้ แล้วนี่ก็คือด้านบนครับไม่ค่อยมีน้ำครับเพราะ ตอนนี้แรงๆนิดนึงนะครับรอยฝนตกเยอะๆน้ำน่าจะเยอะน้ำตกก็จะสวยครับเพราะหินสวยมากที่นี่ น้ำตกวะภูแก้วครับตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เย่พอสวยครับ
นี่ก็คือจุดด้านบนของน้ำตกนะครับดูแล้วแอดก็คงไม่ไปต่อนะครับเขาบอกว่าจะไปจดที่ดงมะไฟ งั้นเดี๋ยวลงเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายขาลงให้ชมนิดนึงครับ ที่นี่ไม่ได้สวยแค่น้ำตกนะครับต้นไม้ก็สวยครับมีรากไม้โอ้โหสวยงามมากๆและนี่ก็เป็นต้นกระบองเพชรยักษ์หรือเปล่านะครับต้นสูงมากๆครับ
เขาบอกว่ามีภาพเขียนสีวะภูแก้วอีก100 เมตรเดี๋ยวแอดจะลองเดินไปดูครับ
สรุปพอแอดเดินเข้าไปได้ประมาณ 30-40 เมตรนะครับก็มีอาการวูบๆเสียวๆนะครับมันเปี่ยวแอดก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่ารอมีเพื่อนไปถึงจะไปครับงั้นขอค้างไว้ก่อนไว้คราวหน้านะครับ